สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 นี้นะคะ เรายังคงเจอกันในรูปแบบการเรียนการสอนในรูปแบบของการเรียนออนไลน์กันไปก่อนนะคะ ในช่วงนี้นะคะ สถานการณ์โควิดก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยว ไว้ อีก สักพักนะคะ ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ดีขึ้น เราอาจจะได้กลับมาเจอกันในรูปแบบ ของการเรียนแบบปกตินะคะ เดี๋ยวทางโรงเรียนจะแจ้งอีกทีนึงว่าจะยังไงนะคะ ในช่วงนี้เราเจอกันในแบบนี้กันไปก่อนนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ วิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กันนะคะในรายวิชานาฏศิลป์นะคะลูก ในหนังสือ หน้าที่ 100 นะคะ เด็กๆดูในหนังสือหน้าที่ 100 นะคะ ในส่วนของตรงนี้เขาบอกว่า เห็นไหมคะ หลักและวิธีการปฏิบัตินาฏศิลป์นะคะ นาฏศิลป์ก็จะเป็นเกี่ยวกับ การ ใช้ ท่ารำนะคะ ใช้ศัพท์ ใช้ท่ารำในการ นำไปแสดงนาฏศิลป์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินกิริยาท่าทางในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปตามการใช้งานนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ นาฏยศัพท์ เขาหมายถึง นะคะ คำศัพท์ที่ใช้เกี่ยวกับลักษณะท่ารำที่ ใช้ใน ทางนาฏศิลป์นั่นเองนะคะลูก มาดูในส่วนของขา นะคะ ศัพท์เกี่ยวกับขานะคะ หรือเท้าของเรานั่นเอง ข้อที่ 1 คือการกระทุ้งเท้านะคะ ในส่วนของตรงนี้การกระทุ้งเท้านะคะ เด็กๆดูนะคะ ลักษณะท่าทางของเขานะคะ จะเปิดเท้า เห็นไหมคะ เขาจะเปิดเท้าข้างหลังนะคะ ข้างหนึ่งนะคะ อีกข้างหนึ่งจะ อยู่กับพื้นปกติธรรมดานะคะ เขาก็จะ อาการของเขาก็คือจะกระทุ้งก็คือกระแทกจมูกเท้านะคะ กับพื้นเบาๆและยกขึ้น นะคะ ในส่วนของตรงนี้ อันนี้เขาเป็นหลักการก่อนลูก เดี๋ยววิธีการปฏิบัติ เดี๋ยวคุณครูจะปฏิบัติให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ในส่วนของนี้เราดูวิธีการกันไปก่อน หลักการกันไปก่อนนะคะ การกระดกเท้านะคะท่าของเขาก็จะเท้าข้างหนึ่งจะแตะกับพื้น ส่วนอีกข้างหนึ่งเขาจะกระดกขึ้นมาประมาณนี้นะคะเป็นท่าต่อเนื่องจากการกระทุ้งเท้านะคะเรากระทุ้งเท้าเสร็จเราก็จะเป็นท่าต่อเนื่องก็คือกระดกเท้าขึ้นมานะคะ ข้อสำคัญในการกระดกเท้าก็คือต้องดันเข่าไปข้างหลังให้มากๆเพื่อความสวยงามเดี๋ยวคุณครูจะมาปฏิบัติให้ดูนะคะในคาบถัดไปนะคะในส่วนของตรงนี้นะคะการไขว้ เท้านะคะคือการยืนให้เท้าไขว้กันโดยการทิ้งน้ำหนักตัวนะคะ ที่เท้าที่ไขว้นะคะหรือเท้าที่อยู่ด้านหลังนั่นเองนะคะแล้วก็เปิดส้นเท้านะคะในส่วนของการไขว้ก็จะเป็นในรูปแบบของประมาณนี้เดี๋ยวคุณครูจะมาปฏิบัติให้ดูนะคะ การก้าวข้างนะคะเหมือนการ เดินข้างๆขยับขึ้นไป ก้าวข้างนะคะเขาเรียกว่าก้าวข้างนะคะ วางเท้านะคะไปด้านข้างลำตัวแล้วก็ปลายเท้าก็จะเฉียงขึ้นไป นะคะปลายเท้าก็จะเฉียงนิดนึงมันจะมีลักษณะท่าทางอันนี้เราเรียนหลักการและวิธีการหรือรูปแบบกันไปก่อนนะคะ ในส่วนของวันนี้กิจกรรมง่ายๆนะคะเด็กๆดูข้างล่าง นะคะในกิจกรรมที่1นาฏยศัพท์นะคะ ดูนะคะว่ามันเป็นรูปอะไรเอ๊ะ นะคะดูว่ามันเป็นรูปอะไรแล้วเราก็เขียนลงไปว่ามัน คือลักษณะท่าทางใดนั่นเองนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ข้อตัวนี้เขาเรียกว่า อะไร ท่านี้เขาเรียกว่าอะไร ท่านี้เขาเรียกว่าอะไรถ้าเด็กๆฝึกได้เด็กๆฝึกรอคุณครูเลยนะคะ ถ้าเด็กๆแล้วก็ 1.3 ท่านี้เรียกว่าอะไรแล้วท่านี้เขาเรียกว่าอะไรให้เด็กๆเขียนตอบลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะแค่นี้นะคะจากนั้นอย่าลืมเขียนชื่อแล้วก็ถ่ายรูปเข้ามาในไลน์กลุ่มให้คุณครูนะคะเดี๋ยวคุณครูจะ ตรวจแล้วก็ให้คะแนนเด็กๆนะคะ สำหรับคาบนี้ เรารู้จักวิธีการหลักการกันก่อนนะคะ เดี๋ยวคาบหน้าคุณครูจะลองให้เด็กๆฝึกปฏิบัติ ท่าเหล่านี้ให้คุณครูดูนะคะ ถ้าใครสะดวกฝึกซ้อมก็ฝึกซ้อมรอคุณครูนะคะ เดี๋ยวคาบหน้าเรามาเจอกันนะคะสำหรับคาบนี้เจอกันเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคาบหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ